วันนี้เราจะเรียนเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเรื่องย่อยในเรื่องบทที่ห้า สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แบบรูปและความสัมพันธ์ตัวนี้ ให้นักเรียนสังเกตก่อน หนึ่ง แล้วมาที่ สาม สอง มา หก สาม ได้ เก้า สี่ ได้อะไร ก็สังเกตอย่างนี้ก็ได้ หนึ่ง ได้ สาม นี่เกิดจาก สาม ตัวนี้เกิดจาก หนึ่ง คูณด้วย สาม พอมา หก หก ตัวนี้เกิดจาก สอง คูณด้วย สาม ได้ เก้า ล่ะ ก็ สาม คูณด้วย สาม ดังนั้นอันที่สี่ตัวนี้ก็ควรจะเป็น สี่ คูณด้วย สาม เพราะว่าอันแรกก็ หนึ่ง สอง อันที่สามก็ สาม แสดงว่าอันที่สี่ก็ควรจะเป็น สี่ คูณด้วย สาม ก็จะได้เป็น สิบสอง ส่วนตัวนี้ ตัวที่ห้าก็ ห้า คูณด้วย สาม เป็น สิบห้า ดังนั้นลำดับที่ n ก็ควรจะเป็น n คูณด้วย สาม ดังนั้นเติมลงไปเลย n คูณด้วย สาม เนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ว่า n แทนเลขอะไร แทนลำดับที่เท่าไหร่ก็ใช้ตัวแปร n ไปก่อน ต่อไปอันนี้มาดูตัวอย่างที่เป็นรูปภาพบ้าง แบบรูปที่เป็นรูปภาพ เมื่อกี้แบบรูปที่เป็นตัวเลข แบบรูปที่เป็นรูปภาพ เขาให้นับจำนวนกระเบื้อง จำนวนกระเบื้องอันนี้ รูปแรกมีกระเบื้องอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปที่สองมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปที่สาม คราวนี้ถ้าครูไม่นับแต่ครูจะให้นักเรียนสังเกตก่อน รูปแรก ไอ้ที่มีสามกระเบื้องมีสามแผ่นนี้มีอยู่หนึ่งแถว รูปที่สองที่มีกระเบื้องอยู่สามแผ่นตัวนี้มีอยู่สองแถว ส่วนรูปที่สามก็มีอยู่สามแถว รูปที่สี่มีอยู่สี่แถว ดังนั้นนักเรียนคิดแบบรวดเร็วได้ไหม รวดเร็วก็คือถ้าสามแถวมันก็จะเป็นด้านนี้มีสามก้อน มีสามแถวก็สามคูณสามบวกกับอันที่เป็นเศษอยู่ตรงนี้บวกด้วยหนึ่ง รูปที่สองก็เหมือนกัน มีอยู่สองแถวแถวละสามก้อนสาม สามแผ่น เออก็จะเป็นสองคูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง รูปแรกมีอยู่หนึ่งแถวก็หนึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยไอ้ติ่งออกมานี้หนึ่ง ดังนั้นรูปที่สี่ก็เป็นสี่คูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง แบบนี้ นักเรียนก็มาเติมได้เลย รูปที่สามมีอยู่สามคูณสามบวกหนึ่งเป็นสิบ สี่คูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่งเป็นสิบสาม รูปที่ห้าก็เหมือนกันก็ห้าคูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง ก็ได้เป็นสิบหก ไปเรื่อยๆแบบนี้ พอมาถึงรูปที่ยี่สิบ รูปที่ยี่สิบก็แทนด้วยยี่สิบคูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง ก็ได้เป็นหกสิบเอ็ด รูปที่อันนี้แก้เป็น n รูปที่ n ก็จะได้เป็น n คูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง n คูณด้วยสามก่อนก็ใส่วงเล็บไว้ด้วยก็ได้ หรือจะไม่ใส่มันก็ความหมายเดียวกันเนาะอันนี้ ต่อไป อันนี้เขาเขียนให้ดู แต่เมื่อกี้ครูเขียนแล้ว คำถามคือรูปที่เท่าไรใช้กระเบื้องปูทั้งหมดสามสิบเอ็ดแผ่น สามสิบเอ็ดแผ่นนักเรียนยังจำรูปกระเบื้องได้ใช่ไหม รูปกระเบื้องเรามันจะเป็นแบบติ่งออกมาแบบนี้ หนึ่งแผ่น แสดงว่าถ้าเราต้องการสามสิบเอ็ดแสดงว่าก้อนทั้งหมดในนี้ต้องเป็นสามสิบแผ่น ซึ่งทำยังไงให้ได้สามสิบแผ่น ก็ด้านนี้มันจะมีแน่นอนมีสามแผ่น ดังนั้นด้านนี้ควรจะเป็นกี่แผ่นคะให้มันได้สามสิบ อ่าเดี๋ยวครูขอไปวาดใหม่ดีกว่า ก็มันจะเป็นแบบนี้เนาะติ่งออกมาหนึ่งแผ่น ส่วนอันนี้มันจะสูงเป็น เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้แถวละสามแผ่นสามแผ่นสามแผ่นไปเรื่อยๆ เราต้องการให้ได้ว่าไอ้ทั้งหมดนี่มีสามสิบแผ่น เพราะว่าติ่งมันนี้หนึ่งแผ่นไปแล้วคำถามของเราคือรูปที่เท่าไหร่มีสามสิบเอ็ดแผ่นถูกไหมอันนี้หนึ่งแผ่น แสดงว่านักเรียนก็สามคูณด้วยอะไร อันนี้ก็ต้องเป็นสามคูณสิบได้สามสิบดังนั้นเราก็ตอบได้ว่ารูปที่สิบนั่นเอง ตอบเป็นรูปที่สิบหรือว่าสิบเฉยๆก็ได้เข้าใจเนาะ อันนี้เป็นความยาวรอบรูป ถ้านักเรียนจะลองทำดูก็ได้ ลองสังเกตดู แต่ว่า ถ้าเกิดว่าครูจะให้อธิบายให้นักเรียนฟังก็ได้อยู่นะ อ่ะ อันนี้สังเกตความยาวรอบรูป เส้นแบบนี้เราเรียกว่าความยาวรอบรูป ก็คือเอามาล้อมรอบตรงนี้ ถ้านับดูเมื่อกี้ครูลากมากี่เส้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คราวนี้ หก เจ็ด แปด แปด บวกด้วย สูงตัวนี้ หนึ่ง สอง แปด บวก สอง ต่อไปมาดูรูปที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เหมือนเดิม แปด บวกด้วย สอง สาม สี่ จะเห็นว่ามันมีสองชั้น ชั้นละสองแผ่น ก็ชั้นละสองแผ่น ดังนั้น แปด ก็จะบวกด้วยสองคูณด้วยสองแบบนี้ อ่า ใส่วงเล็บไว้ด้วยก็ได้ ต่อไป รูปที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็แปดไว้ บวกด้วย อันนี้มีกี่ชั้น สามชั้น ใช้กระเบื้องชั้นละสองแผ่น ดังนั้นก็บวกด้วยสามคูณด้วยสองแบบนี้ รูปที่สี่เหมือนเดิมเลย ถ้าครูลากมาอย่างนี้แน่นอนได้เท่าเดิมคือแปดแผ่น ก็แปดบวกด้วย ชั้นละสองแผ่นทั้งหมดสี่ชั้นก็สี่คูณด้วยสอง ดังนั้นก็จะได้ว่ารูปที่หนึ่ง แปดบวกสองเป็นสิบ รูปที่สองเป็นแปดบวกสองคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง รูปที่สาม แปดบวกด้วยสามคูณด้วยสอง ตัวนี้สามคูณด้วยสองเป็นหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ รูปที่สี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ไปอย่างนี้เรื่อยๆ แสดงว่ารูปที่ห้า ถ้าเกิดว่าว่าไม่วาดรูปออกมาใช้ความสัมพันธ์พวกนี้ได้ไหม นักเรียนจะสังเกตเห็นอันนี้สองที่เราไม่เขียนคูณอะไรก็คือคูณหนึ่งเนาะมีหนึ่งชั้น สังเกตว่ารูปแรกจะมีเลขหนึ่ง รูปที่สองจะมีเลขสอง รูปที่สามก็เลขสาม รูปที่สี่เลขสี่ ดังนั้นรูปที่ห้าก็ควรจะเป็นแปดบวกด้วยห้าคูณด้วยสอง เพราะว่ามันจะสูงอยู่ห้าชั้นถูกไหมอันนี้ ถ้าเป็นรูปที่ห้าลองจินตนาการดู ซึ่งแต่ละชั้นใช้กระเบื้องสองแผ่นในการสร้างความสูงก็คือแผ่นข้างๆตัวนี้ และแปดก็เกิดจากการบวกตัวนี้เข้าไป ตรงนี้ก็แปดบวกด้วยห้าคูณด้วยสอง ห้าคูณด้วยสองเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด คราวนี้ถามว่ารูปยี่สิบใช้กระเบื้องกี่แผ่นก็เหมือนเดิม แทน แทนเลขตัวนี้ให้เป็นเลขยี่สิบซะ ยี่สิบคูณด้วยสอง ดังนั้นได้สี่สิบแปดแผ่น ต่อไปอันนี้รูปที่ n รูปที่ n ก็แปดบวกด้วย n คูณด้วยสองนั่นเอง ก็เขียนลงไปเลยตัวนี้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า n คืออะไร ก็เขียนให้หมดแบบนี้ก่อน อันนี้เขาเขียนความสัมพันธ์ให้นักเรียนดู แล้วถามว่าข้อแรกไม่สำคัญเท่าไหร่ดูข้อที่สองเลย รูปที่เท่าไรมีความยาวรอบรูป ยี่สิบแปด หน่วย นักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมกระเบื้องมันจะปูแบบนี้ นับมาอย่างนี้ ส่วนข้างล่างก็มีแบบนี้ ซึ่งข้างบนบวกข้างล่าง บนบวกล่างตัวนี้เราเคยนับมาแล้วมันคือแปดแผ่น ถ้าเกิดนักเรียนงงก็นับดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกไหม เพราะว่าเราแบ่งกระเบื้องเป็นแบบนี้ ถามว่ารูปที่เท่าไรจะมีอยู่ ยี่สิบแปด แผ่น แสดงว่าไอ้แผ่นด้านข้าง ด้านข้างสองด้านนี้ มันจะต้องรวมกันแล้วได้ ยี่สิบ แผ่น เพราะว่าเราหักอันนี้ไปแล้ว แปด แผ่น ดังนั้นแต่ละข้างก็จะเป็น สิบ แผ่นกับ สิบ แผ่น เราก็เลยได้ว่าคำตอบคือรูปที่ สิบ นั่นเองต่อไปความหมายของสมการอันนี้ให้นักเรียนจดลงไปเลย สมการเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับบอกการเท่ากัน สำคัญคือสัญลักษณ์เท่ากับถึงจะเป็นสมการได้ อ่ะ คราวนี้จะเป็นตัวอย่างถัดไป กระต่ายตัวผู้มากกว่าตัวเมียอยู่ห้าตัว อันนี้เป็นกระต่ายในทุ่งหญ้าเนาะ ที่จริงเรื่องราวมันจะยาวกว่านี้อยู่ก็คือ อ่า เขาสังเกตว่ามีกระต่ายตัวผู้มากกว่าตัวเมียอยู่ห้าตัวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งให้นักเรียนมาเติม ตอนแรกมีตัวเมียอยู่หนึ่งตัว แสดงว่าตัวผู้ต้องมีมากกว่าตัวเมียห้าก็ต้องเป็นหก ตัวเมียห้า สองตัว ตัวผู้ก็ต้องเป็นเจ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลามารวมกันแล้ว ถ้าตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้หกตัวก็จะได้เป็นกระต่ายทั้งหมดเจ็ดตัว ซึ่งกระต่ายแต่ละตัวมีสี่ขา ดังนั้นจะมีทั้งหมดเจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปดขา สำหรับกรณีแรก กรณีที่สอง ถ้ามีตัวเมียอยู่สองตัว ตัวผู้จะมีอยู่เจ็ดตัว เพราะตัวผู้มากกว่าตัวเมียอยู่ห้าตัว เอามารวมกันได้กระต่ายทั้งหมดเก้าตัว กระต่ายแต่ละตัวมีอยู่สี่ขา ดังนั้นก็เก้าคูณสี่ได้สามสิบหกขา คราวนี้เรามาลองเติมตัวนี้บ้าง กระต่ายตัวเมียมีอยู่สามตัว ตัวผู้จะมีกี่ตัวก็สามบวกห้าเป็นแปด กระต่ายทั้งหมดก็จะได้เป็นสิบเอ็ดตัว ทั้งหมดสี่สิบสี่ขา คราวนี้ตัวเมียสี่ตัว ตัวผู้ก็ต้องเป็นสี่บวกห้าเป็นเก้าเนาะ ตัวผู้มีมากกว่าตัวเมียห้าตัว รวมทั้งหมดได้สิบสามตัว ขาล่ะ ขาก็เอาสิบสามคูณด้วยสี่ได้เป็นห้าสิบสอง ไปทดดูก็ได้ ส่วนถ้าเกิดว่ามีกระต่ายตัวเมียห้าตัว ตัวผู้จะมีอยู่สิบตัว ดังนั้นจะมีกระต่ายทั้งหมด สิบห้าตัว และจำนวนขาก็คูณด้วยสี่เข้าไป สิบห้า คูณด้วยสี่ได้เป็นหกสิบ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีกระต่ายตัวเมียอยู่ n ตัว เราก็จะได้ว่าตัวผู้ก็เกิดจากตัวผู้มากกว่าตัวเมียห้าตัว ดังนั้นจากตัวเมีย n ตัวก็ต้อง n บวกด้วยห้าเข้าไป เพราะตัวผู้มากกว่าตัวเมียห้าตัว คราวนี้กระต่ายทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็เอาตัวเมียบวกด้วยตัวผู้ก็ n บวก n บวกด้วยห้าไว้ และทีนี้มีขาเท่าไหร่ก็สี่คูณด้วย n บวกด้วย n บวกด้วยห้านั่นเอง การเขียนติดกันแบบนี้หมายความว่าคูณกัน โอเคเนาะ ต่อไปคำถามคือ ถ้ามีกระต่ายทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวจะมีกระต่ายตัวผู้กี่ตัว เน้นคำว่าทั้งหมดเพราะอะไร แต่ก่อนเราดูที่ตัวเมียก่อน แล้วเราค่อยไล่มาตัวผู้แล้วค่อยทั้งหมด แต่ถ้าเกิดบอกมาก่อนเลยทั้งหมดมี ยี่สิบห้า ตัว จะมีตัวผู้กี่ตัว อันนี้นักเรียนก็ใช้ไหวพริบก็ได้ใช้การคิดธรรมดา หรือว่าจะคิดแบบแบบรูปออกมาเป็นสมการออกมาก็ได้ แต่ที่เรารู้ง่ายๆเลยก็คือตัวผู้มันมีมากกว่าตัวเมียอยู่ห้าตัว เราก็หักออกไปห้าก่อน แสดงว่ามีเหลือกระต่ายอยู่ยี่สิบตัว ก็แบ่งไปซะ ให้ตัวเมียสิบตัวผู้สิบ เพราะว่าตัวผู้มันบอกไว้อยู่แล้วห้าเนาะที่เราหักออกตอนแรก ดังนั้นจะได้ว่ามีกระต่ายตัวเมียสิบตัวผู้สิบห้าตัว เราก็ตอบสิบห้านั่นเองข้อนี้ ต่อไปถ้านับขากระต่ายได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ขา จะมีกระต่ายตัวเมียกี่ตัว คราวนี้ให้ขามา หนึ่งร้อยสี่สิบ ขาเหมือนเดิม เราก็คำนวณก่อนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ขานี่เป็นกระต่ายกี่ตัว คำนวณยังไงกระต่ายแต่ละตัวมีเท่าไหร่ เราก็กระต่ายแต่ละตัวมีอยู่ สี่ขา เอาไปหารเลย ก็จะได้เป็น สามสิบห้า แสดงว่ามีกระต่ายทั้งหมดอยู่ สามสิบห้า ตัว ตัวผู้มากกว่าตัวเมียอยู่ ห้า ตัว ก็หักออกไปก่อนก็จะเหลือ สามสิบ แบ่งครึ่งกัน คราวนี้ก็จะได้ สิบห้า กับ สี่สิบห้า แสดงว่าตัวเมียมีอยู่ สิบห้า ตัวผู้ที่หักออกไปก็จะเป็น ยี่สิบ ดังนั้นคำตอบข้อนี้เขาถามว่าตัวเมียมีกี่ตัวก็ตอบ สิบห้า ตัว คราวนี้ให้นักเรียนทำตามแบบรูปนี้เลย ก็คือให้เป็นแบบฝึกหัดอันนี้ ตอนแรกว่าจะให้ทำในหนังสือ แต่ให้นักเรียนเขียนตามอันนี้เลยดีกว่า มันจะได้สอดคล้องกันด้วย ทำทุกข้อ มันจะมีทั้งหมด ห้า ข้อ ข้อหนึ่ง ให้เติมตัวเลขลงไปในช่อง n ตัวนี้ เติมยังไงก็ลองคิดดูเนาะอันนี้ ส่วนจุดๆๆตัวนี้ไม่เติมนะคะ ให้เขียนตามเฉยๆ จุดๆๆหมายความว่าไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n ลำดับที่ n นั่นเอง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปจนถึง n เอาทำไม อ๋อ กลับหน้าเดิม คราวนี้อันนี้เป็นข้อที่สองเหมือนเดิม เติมตัวนี้ ตัวที่ n แล้วก็ตอบคำถามทุกข้อเลย อ่า หน้าเมื่อกี้ไม่ต้องตอบคำถามเนาะ ให้เติมแค่ลำดับที่ n หน้านี้ให้ตอบคำถามก็เขียนโจทย์ เขียนตารางทุกอย่าง แล้วก็เขียนว่าตอบอะไรนั่นเอง ตอบ ตอบเลยไม่ต้องแสดงวิธีทำ ตอบทุกข้อ ตอบมายังไงก็เดี๋ยวครูจะพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนเข้าใจไหมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อที่สาม ให้เติมลงไปก่อนอันดับแรกตัวนี้เติมอะไร ถ้าเป็นรูปที่ n จะมีแรงเงากี่รูป ทั้งหมดกี่รูป สังเกตจากโจทย์ตัวนี้เอา อ่านโจทย์ด้วย แล้วก็มาตอบคำถามตรงนี้เหมือนเดิมก็เขียนโจทย์ตอบ โจทย์ตัวนี้มันซ้ำกับหน้าที่แล้วก็ไม่ต้องเขียนซ้ำอีกรอบเนาะ โอเค ก็มีอยู่หกข้อ ส่วนข้อที่สี่ ข้อที่สี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมให้เติมลำดับที่ n ลงไป แล้วก็มาตอบคำถามพวกนี้ด้วย ห้า ข้อ สุดท้ายข้อที่ห้าตัวนี้ ข้อที่ห้าเติมในตารางเฉยๆ มังคุดมะม่วงรวมเท่าไหร่ อ่านโจทย์ดู โอเคเนาะ ทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อ น่าจะเสร็จ